สวัสดีตอนเย็นทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสนี้ที่ได้มาแบ่งปันเพลงพิเศษร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็เพลงที่จะร้องในค่ำคืนนี้ก็มีชื่อเพลงว่าก้าวต่อไปนะคะ เป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ในการที่ เมื่อเจออุปสรรคนะคะ ก็ เป็นสิ่งที่ ให้ตัวเองสามารถที่จะก้าวต่อไปตามอย่างที่เพลงได้บอกนะคะ ด้วยความรักและการทรงนำของพระเจ้า และรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างนะคะ ข้อพระคัมภีร์ที่จะแบ่งปันก็อยู่ในฟิลิปปีนะคะ บทที่ 3 ข้อ 13 และข้อ 14 นะคะ ได้กล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และข้าพเจ้าบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล คือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์นะคะ So good evening, everyone. The song that I'm going to sing this evening is entitled Pressing Forward. So this is a very encouraging song because when I feel discouraged, it always reminds me that God is always beside me and His love always there. So I just need to move forward and going forward to reach the goal that God has set or the purpose that He has set for me. Yeah, so let us continue in our faith by knowing that God is always there for us, so that one day we will reach our goal and receive the reward from our Lord. So be blessed with the song. ชีวิตที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ให้กับ พระองค์ แบกกางเขนมันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง เพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อ ลืมที่ผ่านพ้น โน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายดาย มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง เพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อ ลืมที่ผ่านพ้น โน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง เพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อ ลืมที่ผ่านพ้น โน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา